สวัสดีค่ะ วันนี้แอมมี่อยู่ที่เขาคิชฌกูฏแล้วนะคะ เป็นการขึ้นเขาครั้งที่2ซื้อตั๋วเรียบร้อย เดี๋ยวเราขึ้นรถกันค่ะ ไปกันเลย มีค่าเข้าอุทยาน 40 บาทนะคะสำหรับผู้ใหญ่ที่อายุ 60 ปีขึ้นไปฟรีค่ะ ไปกันต่อเลย มาถึงแล้วก่อนอื่นเลยกราบสักการะบูชาองค์พระศิวลีก่อนขึ้นเขาคิชฌกูฏกันนะคะ เพื่อเอาฤกษ์เอาชัย
ระฆังตอนนี้ไม่ค่อยจะดังนะครับเนื่องจากพี่น้องนักบุญไม่ค่อยเคาะนะสงสัยจะลืมเนาะ สงสัยจะลืมอย่าลืมนะครับร่วมกันเคาะระฆังเคาะดังๆนะครับเนาะถ้าเป็นเหรียญ10เหรียญ5และดังอยู่แล้วเนาะถ้าเป็นเหรียญบาทมันก็จะไม่ค่อยดัง ขึ้นมากันแล้วนะครับขอเชิญเนาะร่วมบุญสร้างสะพานไม้สะพานปูนสะพานบุญนะครับนะ เราจะได้ มีบุญมีบารมี 10 บาท นะ ตอนนี้เรา ปีนั้น
ไหวเปล่าไหวเปล่า อ้าว ลง เขาเรียกว่าอะไร
บัวดอกบัว
ดอกบัว
เออ
ลงดอกบัวแสดงว่าได้อยู่150คัน
เราก็คิดโอ้โหนี่เราค้าขาย
ถึงประตูสวรรค์แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบนกันค่ะ อีกคันนึงค่ะ ได้ยินต่อไม่รู้ ไม่ได้ยินต่อ กันนะคะว่าจะได้150คันไหม ถ้าเข้าไปว่าปีนี้จะได้150คัน
โห อย่างง่าย ไม่ใช่ลงง่ายนะร่วงง่าย
เอาใหม่เอาใหม่เมื่อกี้ซ้อม อ่ะคันเนี้ยของจริง
อ่ะลดให้เหลือ130ป่ะ
อ่ะ เอาใหม่130คันก็ได้ไป
อ่ะเหลือ100คันไป
อ่ะ100คันก็ได้
อ่ะเหลือ100คัน
150คันอาจจะเยอะไป
แต่ต้องรอช่วงบ่าย เดี๋ยวเรา
แสดงว่าปี 69 เราจะได้ขายรถโตโยต้า 130 คัน
ก็ เรา
ให้เราสำเร็จสำเร็จไม่ผ่านเราต้องทำตามขั้นตอนนะโยมนะต้องทำตามขั้นตอนที่อาตมาบอกโยมถ้าสำเร็จได้ทุกอย่างเราต้องรวบรวมกำลังบุญเราไว้นะรอยใหญ่รอยจริงโยมรอยใหญ่นี่คือรอยจริงรอยเล็กคือรอยจำลองเราสำเร็จการงานการเงินต้องโยมทำไมหนูขอพรแล้วไม่สำเร็จโยมบางทีหลายคนมาผมทักบอกบางคนสำเร็จทำไมหนูไม่สำเร็จเพราะนั้นกำลังบุญคนไม่เท่ากันสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านก็ช่วยเฉพาะคนที่มีบุญโยมถ้าบุญไม่พอท่านก็ช่วยไม่ได้ ฉะนั้นเราต้องรวบรวมกำลังบุญไว้พอทำภาวนาไปก่อนเราบุญไว้บุญที่เกิดจากภาวนาบุญที่เกิดจากสมาธิบุญที่เกิดจากเราจะกล่าวทำบุญมาปฏิบัติกันตั้งใจตั้งใจให้ดีนะสำเร็จสำเร็จทุกคนอยู่ที่ความตั้งใจเราอยู่ที่กำลังบุญเราอยู่ที่สมาธิเราและเราจะอธิษฐานจิตอธิษฐานบารมีส่วนบุญกุศลทั้งหมดมาช่วยเราบุญกุศลชาวพุทธส่วนใหญ่ชอบทำบุญบางวัดวาต่างๆงานกฐินงานพระป่าเราทำบุญกันมามากส่วนใหญ่ทำบุญอย่างที่กลุ่มนี้ส่วนใหญ่ทำบุญให้ทาน
ร่วงทองหาย เดี๋ยวเขาบอกเมื่อเช้านี่มาประกาศหาแหวนทอง ไม่รู้ว่าไปทางไหน <laughs> จริง นะเขาบอกทรัพย์สิน มาก็ที่นี่เลยนะ เวลาไปสวดเราไปฟังให้เราระลึกนึกถึงคุณพ่อแม่ของเราเนาะสาธุ หยิบได้เลยจ้ะหาแหวนทองหยิบได้เลย ขอเชิญชวนให้เลยเนาะ ถ้าเหลือก็คืนก็ได้นะถ้าไม่พอ
ก็ลงน้ำมันจะไปโผล่ร้านกระแบง
เอ้ยอ้วนถึงแล้ว อ้วนถึงแล้ว
ถึงแล้วทุกคนผ้าแดง ถึงแล้ว อ้วนมาเร็ว
กรุณา ณ บัดนี้
เหนื่อยมาก
เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข แก่ตัวของข้าพเจ้าทั้งหลาย แก่ญาติทั้งหลาย อันมีคุณบิดามารดา ปู่ย่าตายาย เจ้ากรรมนายเวร เจ้าเกณฑ์ชะตา พ่อแม่รับแลทั้งหลาย เทพเทวดาทั้งหลาย ขอให้ท่านได้บันดาล ข้าพเจ้าในวันนี้